สั่งเยอะว่ะ
น้ำตกหมูสดค่ะเส้นเล็กเผ็ดหนึ่ง
ก็ธรรมดาเขาอ้วน
เขา ตอนแรกมันสวยนะไม่น่าคนเลย
อะไรนะ
ตอนแรกมันสวยนะไม่น่าคน
อ้าว บอกว่าพี่ไม่น่าคน
ก็เป็นหน้านางฟ้า
มันมีเรื่องอีกแล้ว มันมีเรื่องกับอุ้มอีกแล้วบอกอุ้มว่าอุ้มไม่น่าคน
อืม
ผมยาวเกิน
เอ้าตัวหอ
คนนี้อร่อย
ระวังเขาปรุงให้หน่อย
กินแบบพี่มาวิน
เอาที่เบอร์เส้นอะไรเนี่ย
อ่าบะหมี่
เป็นไงคะ
ร้อน
ร้านนี้เขาหุ่นดี
เพราะว่าเขามีตัวช่วยค่ะ
ค่ะเขาจะกินอะไรก็ได้เนาะ
กินกันแดดจิตดีใช่ไหม
ไม่ใช่แจ่วบอง
เขาจะเลี้ยงเราอ่ะ
ช่วยออก
เท่าไหร่อ่ะอะ
สี่สิบบาท ก็เดี๋ยวชามสี่สิบไม่เหรอ
อันนี้ทองสมิธ
ของสมิธ นั่นแหละสี่สิบบาทช่วยกัน
สี่สี่สี่ร้อยสี่สิบแล้วพี่ให้มาเท่าไหร่
ห้าร้อย
สองพันต้องให้เรามาสองพันถูกอ้าวพี่คิดอะไรผิด
ใช่
ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยจ่ายคืน
สองพัน
สองพันโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวถือว่าพี่ให้ห้าร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพี่อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวพี่ค่อย
อ่ะ จริงๆทั้งหมดมันเท่าไหร่
สองพัน
อ๋อจ่ายมาแล้วห้าร้อยแล้วพี่ก็ติดหนี้พันห้า
ใช่ก็ให้
แล้วพี่ก็เอามาให้อีกพันห้า
ใช่ถูก
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวมีค่า บี ที เอส อีกสามร้อย
โอ้โหไปได้แพงจัง นั่งมาสถานีเดียวแพงจัง
เหลือสี่สิบบาทแล้ว
เออ
สามร้อย
อืม ไป
ไป
เออ
อิ่มจังเลย
แต่ บี ที เอส กูไม่ได้นั่งไปด้วยดีว่ะ แล้วทำไมพี่ต้องจ่ายให้เราด้วย
อ่ะจำไม่ได้อะดิ มามามาออกมาออกมา ออกมา นั่งทำไมเหรอ